อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อนะคะ ช่วงเย็นเนาะก็เป็นซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็มีผักบรอกโคลี กะหล่ำดอกแล้วก็แครอทนะคะ ก็ข้าวร้อนๆเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเนาะ ก็เป็น ซี่โครงนะคะซี่โครงอร่อยนะซี่โครงเดี๋ยวเราจะตักดูนะคะ เราอุ่น มันร้อนอยู่แล้วเราอุ่นเพิ่มได้ โอ้โอ้ร้อน นี่นะคะ อุ้ย โอ้โอ้โอ้ ร้อน นี่นะคะ อันนี้เหมือนเป็นเอ็นเขาเลยนะ เอ็น เนี่ย นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเนาะเขาก็ทำอาหารออกมาได้หน้าตาน่ากินนะคะ เนาะ นี่กับการกักตัวของเรานะคะ2 อาทิตย์ก็จะมีเมนูไม่ซ้ำเลยนะคะ นี่เนาะก็เป็นเมนูอาหารมีแต่น่ากินนะคะ ก็มีให้เราพร้อมเลย ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าใคร กลับมาอะไรอย่างนี้เนาะแต่ช่วงแรกก็อาจจะกินไม่ได้ เพราะว่าเราเหนื่อยกับการเดินทางเนาะ นี่นะคะ โอเคก็ฝากกันไว้แค่นี้เนาะช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีคลิป เพราะว่าเน็ตมันไม่ค่อยได้แรงด้วยนะคะ ก็เลย ไม่ได้ค่อยได้ เขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้อัปเดตมากเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะ โหลดนานกว่านี้ไม่ได้อะเพราะว่าเน็ตเขา มันไม่ค่อยแรงเนาะก็คนใช้เยอะไง ก็แย่งกันใช้นะคะ มือถือก็เน็ตหมดไวมากนะคะ ถ้าเราดูพวกYouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวค่อยหาโปรใหม่ๆ โอเค ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อนะคะ ช่วงเย็นเนาะก็เป็นซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็มีผักบรอกโคลี กะหล่ำดอกแล้วก็แครอทนะคะ ก็ข้าวร้อนๆเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเนาะ ก็เป็น ซี่โครงนะคะซี่โครงอร่อยนะซี่โครงเดี๋ยวเราจะตักดูนะคะ เราอุ่น มันร้อนอยู่แล้วเราอุ่นเพิ่มได้ โอ้โอ้ร้อน นี่นะคะ อุ้ย โอ้โอ้โอ้ ร้อน นี่นะคะ อันนี้เหมือนเป็นเอ็นเขาเลยนะ เอ็น เนี่ย นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเนาะเขาก็ทำอาหารออกมาได้หน้าตาน่ากินนะคะ เนาะ นี่กับการกักตัวของเรานะคะ2 อาทิตย์ก็จะมีเมนูไม่ซ้ำเลยนะคะ นี่เนาะก็เป็นเมนูอาหารมีแต่น่ากินนะคะ ก็มีให้เราพร้อมเลย ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าใครกลับมาอะไรอย่างนี้เนาะแต่ช่วงแรกก็อาจจะกินไม่ได้ เพราะว่าเราเหนื่อยกับการเดินทางเนาะ นี่นะคะ โอเคก็ฝากกันไว้แค่นี้เนาะช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีคลิป เพราะว่าเน็ตมันไม่ค่อยได้แรงด้วยนะคะ ก็เลย ไม่ได้ค่อยได้ เขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้อัปเดตมากเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะ โหลดนานกว่านี้ไม่ได้อะเพราะว่าเน็ตเขา มันไม่ค่อยแรงเนาะก็คนใช้เยอะไง ก็แย่งกันใช้นะคะ มือถือก็เน็ตหมดไวมากนะคะ ถ้าเราดูพวกYouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวค่อยหาโปรใหม่ๆ โอเค ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ
ก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะเพราะว่าเขาเป็นแฝด
วันนี้ก็จะเป็น ข้าวผัดกุนเชียงนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ นี่นะคะ กินให้ดูนะคะ
ถึงอายนะคะ เหลือตัวกับตัว
ข้าวผัดกุนเชียง
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ
กำลังร้อนๆ
เพลงแรกนี้แอนจะเลือก
นี่นะคะ
ครับ
ลำซิ่งสายโสดค่ะ
โอเค ไปกินกันเลยค่ะ
เว้าบ่คล่องค่ะ
อันนี้ก็เป็นเมนูต้มยำไก่ใบมะขามนะคะ นี่เนาะ จะเป็นต้มยำไก่ใบมะขาม ก็เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นไง แซ่บมาก เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะ เป็นเมนูวันนี้ตอนกลางวันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อนะคะ ช่วงเย็นเนาะก็เป็นซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็มีผักบรอกโคลี กะหล่ำดอกแล้วก็แครอทนะคะ ก็ข้าวร้อนๆเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเนาะ ก็เป็น ซี่โครงนะคะซี่โครงอร่อยนะซี่โครงเดี๋ยวเราจะตักดูนะคะ เราอุ่น มันร้อนอยู่แล้วเราอุ่นเพิ่มได้ โอ้โอ้ร้อน นี่นะคะ อุ้ย โอ้โอ้โอ้ ร้อน นี่นะคะ อันนี้เหมือนเป็นเอ็นเขาเลยนะ เอ็น เนี่ย นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเนาะ เขาก็ทำอาหารออกมาได้หน้าตาน่ากินนะคะ เนาะ นี่กับการกักตัวของเรานะคะ 2 อาทิตย์ก็จะมีเมนูไม่ซ้ำเลยนะคะ นี่เนาะ ก็เป็นเมนูอาหารมีแต่น่ากินนะคะ ก็มีให้เราพร้อมเลย ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าใครกลับมาอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ช่วงแรกก็อาจจะกินไม่ได้ เพราะว่าเราเหนื่อยกับการเดินทางเนาะ นี่นะคะ โอเค ก็ฝากกันไว้แค่นี้เนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีคลิป เพราะว่าเน็ตมันไม่ค่อยได้แรงด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ เขาเรียกอะไร ไม่ค่อยได้อัปเดตมากเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะโหลดนานกว่านี้ไม่ได้อะเพราะว่าเน็ตเขามันไม่ค่อยแรงเนาะ ก็คนใช้เยอะไง ก็แย่งกันใช้นะคะ มือถือก็เน็ตหมดไวมากนะคะ ถ้าเราดูพวกYouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวค่อยหาโปรใหม่ๆ โอเค ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ